ซ่อมกีตาร์ขอนแก่นวันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของงานต่อเนื่อง งานต่อเนื่องที่มันไทกันหลาย ๆ งานนะครับ ในตัวอย่างวันนี้จะเป็นเรื่องของงาน fret ต่อด้วยงาน action ต่อด้วยงานสะพานสายนะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูเป็นส่วนๆนะครับ ส่วนแรก เกิดจากงาน fret ก่อนนะครับ ส่วนแรกเริ่มจากงาน fret ก่อน ตัวนี้คือชิ้น fret นะครับ เงินเงินตัวนี้ซี่เงินเงินตัวนี้คือชิ้น fret ตัวนี้คือ fretboard นะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองมองที่บริเวณ fret นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ fret สึกเสียหายไปเกินข้อกำหนดนะครับ ลักษณะแบบนี้เราจะทำการเปลี่ยน fret ครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยน fret เนี่ย เวลาเรา set up action set up action คือการเซตความสูง เซตความสูงลงไปที่ค่ามาตรฐาน หรือค่าใกล้เคียงมาตรฐาน มันจะทำให้ติด fret ทันทีนะครับ เพราะว่าสายเนี่ยมันลงไปในร่องในหลุมตัวนี้ มันก็จะไปกระทบกับ fret ข้างหน้าต่อไปนะครับ เป็นลำดับต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้ action ดี หรือ action ที่ใกล้เคียงมาตรฐานไม่สูงเกินไป ไม่สูงเกินไป ไม่เล่นยาก ไม่เจ็บนิ้วนะครับ ต้องทำการปรับ action ลงแล้วก็ต้องแก้ fret นะครับ อันนี้เป็นข้อกำหนดที่ต้องทำ เพราะฉะนั้นกดลงเลยไม่ได้ ถ้าไปกด action ลงเลย ไปปรับ action ให้มันเล่นต่ำๆได้ง่าย ๆเลย มันจะติด fret นะครับ เพราะฉะนั้นต้องแก้ fret ก่อน ทีนี้ลำดับต่อไป มาดูในเรื่องของเขาเรียกว่าชุดสะพานสายนะครับ ชุดนี้เรียก guitar bridge นะครับ ตรงนี้ guitar bridge ตัวนี้ไม้หน้านะครับ บางคนก็เรียกว่าไม้หน้า soundboard ตัวนี้เป็น saddle นะครับ แท่งขาวๆยาวตัวนี้ saddle ตัวนี้คือ pin ล็อกสาย ตัวสะพานสายตัวนี้นะครับทำท่าจะยกตัวออกจากไม้หน้า soundboard นะครับ ตัวนี้คือเครื่องมือสอดเข้าไป เห็นไหมครับว่ามันเข้าได้นี่แบบนี้คือมันต้องแก้ไขในเรื่องของชุดสะพานนะครับ ถ้าซีเรียสหน่อยเราจะทำการรื้อสะพานตัวนี้ขึ้นรื้อสะพานตัวนี้เลยนะครับ จากไม้หน้า soundboard รื้อขึ้นมาทำการซ่อมในเรื่องของไม้ทั้งสองส่วนนะครับ ไม้รอยต่อแล้วก็ไม้ค้ำโครงด้านในนะครับ ติดอัดกลับเข้าไป ตัวอย่างของทาง shop เกี่ยวกับงานสะพานมีให้ดูเยอะมากนะครับ ลองไปตามดูในคลิป แต่ตัวอย่างนี้เดี๋ยวทาง shop จะทำการตัวนี้เลยนะครับทำการยิง pin ล็อกสะพาน เพื่อล็อกให้ไม้หน้ากับตัวสะพานสายเนี่ยรั้งกันไว้อยู่เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ในอนาคตก็ต้องลุ้นกันนะครับ ว่าจะหลุดหรือไม่หลุด เพราะเราไม่ได้ทำการรื้อนะครับ ส่วนเรื่องงานรื้อเนี่ยไปดูในคลิปมีเยอะนะครับ คลิปที่รื้อ แต่ตัวนี้ทางพี่เจ้าของสั่งยิงนะครับ ให้ยิง ยิงอุปกรณ์ล็อกครับอันตัวอย่างนี้เป็นเรื่องของงาน tight นะครับ มันจะ tight ๆกันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ action ดี อยากให้กีตาร์เล่นง่ายเล่นดีต้องแก้หลายส่วน เพราะฉะนั้นทางพี่ๆเพื่อนๆต้องคิดด้วยนะครับ ถึงความคุ้มค่าความเหมาะสมด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้สมมาพอควรให้กีตาร์พอใช้งานต่อได้ หรือจะทำให้ดีเคลียร์จบทาง shop ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ